ขอลองเทสพลังของราษฎรหน่อยครับ ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยหน่อยเร็ว ทุกทุกท่านครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องประชาชนและเพื่อนๆนักศึกษา ประชาคมธรรมศาสตร์และเพื่อนๆนักศึกษาทั่วทุกประเทศทั่วทั้งโลกที่ดูอยู่ตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องครับผ่านมา เก้าสิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผ่านมา ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ผ่านมา สี่สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่เหตุการณ์ หก ตุลา ผ่านมา สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่การรัฐประหารปี สี่เก้า ผ่านมา สิบสาม ปี นับตั้งแต่การสังหารหมู่คนเสื้อแดง ผ่านมา เก้า ปีครับ นับตั้งแต่ประยุทธ์รัฐประหารปี ห้าเจ็ด และเพิ่งผ่านมาแค่เดือนกว่าๆวันที่ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ พี่น้องครับ เหตุการณ์ที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่ พี่น้องสังเกตเห็นอะไรไหมครับ มันคือวงจรอุบาท วงจรอุบาทที่พวกชนชั้นนำที่พวกนายทุนสามัญ มันหลอกเรา หลอกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ หลอกเราว่าประเทศนี้ หลอกเราว่าที่ดินที่มีโฉนดชื่อของท่านน่ะ เป็นของท่าน ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ครับ ถ้ามันใช่ ทำไมเสียงของประชาชน ทำไมฉันทามติของประชาชน จึงถูกเหยียบย่ำ จึงถูกบดขยี้ และถ้ามันใช่ ทำไมวันนี้ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกความจริงอันโหดร้าย ที่ประเทศของเราต้องเผชิญมานานนับศตวรรษ พ่อแม่พี่น้องครับ มันมีคำคำหนึ่งครับที่เรียกว่า political ครับ political แปลว่าการเมือง ครับ แปลว่ากลุ่มหรือสมาคมของคน political ครับหมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าไอ้พวกนักการเมือง ที่มันรับใช้เผด็จการไอ้พวกนักการเมืองที่มันไม่ใช่ผู้แทนราษฎร มันรวมกลุ่มกันอยู่ครับ สังเกตไหมล่ะครับ คนเหล่านี้เนี่ยมันย้ายพรรคกันไปย้ายพรรคกันมาแม่ย้ายกันเป็นทะเบียนบ้านเลยนะฮะโอ้โห และสังเกตอีกไหมครับ มันจะมีรัฐมนตรีอยู่คนหนึ่งฮะ ที่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาก็เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ผ่านมาอีก ยี่สิบ ปีเขาก็ยังเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมครับ คนเหล่านั้น เขาเป็นพวกกันครับ พวกเราต่างหากที่เป็นเอเลี่ยน คุยกับเขาไม่รู้เรื่องฮะ แต่ที่เราบอกว่าคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย คงจะหมายถึงผลประโยชน์ละมั้งครับ พ่อแม่พี่น้องครับ การเลือกตั้งปี หกสอง เราเลือกอนาคตใหม่ แต่ได้อนาคตเดิม การเลือกตั้งปี หกสี่ เราเลือกก้าวไกลแต่ได้ก้าวเดิม พ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับพวกเขา สิ่งที่ผมเรียกว่า political club คนเหล่านี้ครับ ไม่เคยมีประชาชนอยู่ในสมการเลยแม้แต่ตัวอักษรเดียว เวลาพวกเขาเจรจาผลประโยชน์กันนะครับ ไอ้คำว่าประชาชนเนี่ยผมว่าเขาคงสะกดกันไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ พ่อแม่พี่น้องครับ ที่ผมพูดมาไม่ได้กล่าวลอยๆในช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับ ก่อนเลือกตั้ง พรรคไหนบ้างนะครับที่มันบอกว่าจะช่วยกันปิดสวิตช์สว ภูมิใจตายใช่ไหมครับ เพื่อไทยด้วยไหมครับ แล้วมาวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ มันมีกลิ่นกลิ่นตุตุ กลิ่นตุตุนี่ไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะฮะแต่เป็นกลิ่น ของงูเห่าครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมขอคารวะด้วยหัวใจ ให้กับทุกๆท่าน เก้าสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเราถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ หมดเวลาแล้วใช่ไม่ใช่ ที่เราจะหยุดวงจรอุบาทนี้ ให้มันจบที่รุ่นเรา อย่าหยุด ที่จะต่อสู้ครับ ชัยชนะของพวกเขาไม่ได้หมายถึงว่าพวกเขาเป็นรัฐบาลนะครับ ชัยชนะของพวกเขา คือทำให้เรารู้สึกท้อแท้คือทำให้เรารู้สึกว่าประเทศนี้สู้ไปก็ไม่ได้อะไร สู้ไปเขาก็ชนะ เราจะออกมาออกเสียงทำไม เราสู้เขาไม่ได้หรอกประชาชนทำยังไงก็สู้เขาไม่ได้นี่คือชัยชนะเขาครับ เราต้องอย่าหยุดที่จะส่งเสียงของเราออกไป ส่งเสียงของเราออกไปกดดันผู้แทนราษฎรของเรา จงทำหน้าที่ของท่าน คำว่าผู้แทนราษฎรหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเป็นตัวแทนของประชาชน เพราะฉะนั้นจงทำหน้าที่ของท่าน เคารพมติประชาชนใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับ การกดดันสว เป็นทางหนึ่งที่เราทำยังไงก็ไม่สำเร็จหรอกครับ ผมถามพี่น้องหน่อยสสมาจากการเลือกตั้งโดยใครสวมาจากการเลือกตั้งโดยใคร อ้าวเรื่องนี้สวมึงมาเสือกเลือกนายกรัฐมนตรีทำไมครับเนี่ย แต่พอรัฐธรรมนูญหกสิบที่เราโดนหลอกใช่ไม่ใช่ รับไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ รับไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ รับไปก่อนจะได้เลือกตั้ง อ่ะแล้วเป็นไงล่ะครับวันนี้มันแผงฤทธิ์ออกมาแล้วรัฐธรรมนูญหกสิบ ผมขอเรียกร้องไปถึงสว ส่วนจะแปลว่าอะไรนั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณของพ่อแม่พี่น้องนะฮะ อ่ะไหนสวแปลว่าอะไรดีสวเท่ากับสวเท่ากับ ไอ้พวกนี้นะฮะ กินเงินเดือนภาษีประชาชน แต่มึงรับใช้ใครกันแน่วะ แต่สวที่เขา ยังอยู่ในร่องในรอย ยังทำหน้าที่อยู่เคียงข้างประชาชนผมก็ขอชื่นชม อย่างน้อยประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้แล้วครับ ว่าชื่อของท่าน ว่านามสกุลของท่าน อยู่เคียงข้างประชาชนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้
เหี้ยที่สุดเลย
พี่น้องครับ การเลือกตั้งที่ผ่านมามันสะท้อนแล้วใช่ไหมครับว่า พรรคก้าวไกลได้รับการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คือคนที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกมากที่สุด
ใช่ ใช่เลย ไอ้เหี้ยไม่ยอม
พี่น้องครับสวมีคนบอกสวมาแล้วอยู่ข้างหน้าตรงนี้มาตบมือต้อนรับเขาหน่อยฮะ แม่เรียกแล้วก็มาเลย หูไวจริงๆนะครับ
มันปลอมตัวมา มันปลอมตัวมาไอ้สอง
พ่อแม่พี่น้องครับสส จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองผมขอเรียกร้องไปถึงพรรค ที่มันเคยให้สัญญากับประชาชนทุกคนย้อนกลับไปดูครับทุกวันนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่า digital footprint ใครพูดอะไรใครสัญญาอะไร มันอยู่ในนั้นหมดแหละครับอยู่ในโซเชียลมีเดีย ใครที่เคยบอกว่าจะปิดสวิตช์สว ให้กับพรรคที่ได้รับฉันทามติของประชาชน ก็จงทำหน้าที่ของท่าน แต่น่าเศร้านะฮะคนเหล่านั้นก็ได้ตระบัดสัตย์
คอยสะบัดสัตว์เพื่อชาติอีกแล้ว
ทุกท่านครับ คำพูดเนี่ย มันดูเหมือนเบาบางนะฮะ แต่จริงๆแล้วคำพูดมันมีน้ำหนัก และมันต้องการความรับผิดชอบ
ใช่
ถ้าท่านยังมีมโนธรรมสำนึกแม้มันจะเหลือแค่เศษเสี้ยวในตัวท่านเนี่ย ก็จงใช้มัน
ใช่
ใช้มันเป็นไปตามฉันตามติของประชาชน พี่น้องครับ ตอนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันแรก พวกเขาอ้างเหตุผลอะไรครับ เขาไม่ยอมโหวตรับรองให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เพราะพรรคก้าวไกลจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เออ
อ้าวแล้วไหนมึงบอกว่ามึงจะโหวตให้พรรคที่รวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งวะ
เออ แล้วมันยังไง
พี่น้องครับ หนึ่งหนึ่งสองเราพูดกันตรงๆมันก็คือกฎหมายฉบับหนึ่งใช่ไม่ใช่
ใช่
กฎหมายฉบับนี้มันจะถูกแก้หรือไม่แก้มันต้องถูกหารือในสภาใช่ไม่ใช่
ใช่
อ่ะแล้วมึงมาเสือกขวางเขาทำไมวะ
ไม่เหี้ยทำไม่ได้แน่นอน
พี่น้องครับ มันเป็นข้ออ้างของพวกเขาครับ เขาไม่ต้องการให้ตัวแทนของประชาชน เขาไม่ต้องการให้ประชาชนชนะ
ใช่
เหมือนที่เขาทำกับเราในเหตุการณ์ที่ผ่านผ่านมาที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้น และผมถามจริงๆไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมีปัญหาไหมครับ
แม่โคตรเยอะเลย
ถ้าจะให้พูดในเชิงวิชาการ บทลงโทษในคดีอาญามันเหมาะสมไหมครับ
ไม่เหมาะสม
และการที่ใครก็ได้เนี่ยไปแจ้งความเนี่ย ถ้าสมมติผมไปทะเลาะกับคุณลุงด้านหน้าแล้วคุณลุงหมั่นไส้ผมเกิดไปแจ้งหนึ่งสองใส่ผมว่าผมไม่ซวยเหรอครับ
เออแม่มันเหี้ย
มันมีสว กับสสบางคน มันพูดว่า ไม่มีใครเดือดร้อนจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองพี่น้องครับยังจำคดีอากงได้ไหมครับ
ได้เลยจำติดตาเลย
อากงถูกแจ้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพียงเพราะส่งข้อความที่ดูแล้วน่าจะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ อากงยืนยันอย่างหนักแน่นครับ ว่าอากงไม่ได้ทำ แต่ศาลตัดสินว่าไงครับ ทำ สุดท้ายอากงถูกจำคุก แล้วเป็นยังไงครับ อากงเสียชีวิตอยู่ในคุก พ่อแม่พี่น้องครับ ผมถามหน่อย อากงเนี่ยเป็นประชาชนของท่านไหม
ใช่
แล้วท่านพูดมาได้ยังไงว่ามาตราหนึ่งสองไม่มีใครเดือดร้อน
แม่งเหี้ยชิบหายเลยความคิดมัน
พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เป็นข้ออ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นข้ออ้างของคนที่เรียกตัวเองว่าผู้แทนราษฎร ซึ่งผมไม่รู้ว่าท่านคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เขาบอกว่า วันโหวตนายกไม่โหวตให้พิธาเพราะแก้หนึ่งสองฟังขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ถ้าไม่ขึ้นตบมือโห่ร้องให้พวกมันได้ยินหน่อยครับ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่แค่อากงเป็นคนเดียวที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ยังมีอีกคนอีกมากมายครับ ถ้าจะให้ผมกล่าวถึงเนี่ยวันนี้ก็คงจะไม่หมด พ่อแม่พี่น้องครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ต้องแก้ไขได้ครับเพราะมันก็เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งและมันเคยถูกแก้แล้วสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ใช่ไม่ใช่ มันแก้ยังไงรู้ไหมฮะแม่งเพิ่มโทษขึ้นครับ
โอ้ยเหี้ยชิบหายเลยตายไปแล้วไอ้สัตว์โดนเขาเดี๋ยว
แล้วจะมาอ้างว่ามันไม่แก้ได้ไง พูดแบบนี้มาได้เฮงซวยครับ
เฮ้ย
กฎหมายไม่ได้ถูกแก้ไหมเนี่ยก็ให้ไปคุยในสภา ไม่ใช่มาเป็นข้ออ้างว่า ถ้าคุณจะแก้อันนี้อันนี้ผมไม่โหวตให้มันถูกต้องเหรอครับแบบนี้ ไหนบอกว่าพวกท่านเป็นปัญญาชนไหนบอกว่าพวกท่านเป็นบัณฑิต ไหนบอกว่าพวกท่านยึดหลักการว่า จะโหวตให้กับพรรคที่รวมเสียงได้กึ่งหนึ่งเหมือนที่ท่านโหวตให้ประยุทธ์จันทร์โอชาแบบไม่แตกแถวสักคนเดียว
โอ้
แล้วมาทำไมจากหลักการกลายเป็นหลักกูซะงั้นล่ะครับ
หลักเหี้ยเหี้ยสั่งมา
ทุกท่านครับ ผมอยากจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านและก็อยู่ที่นี่ด้วย จง ต่อสู้ในวิถีทางของท่านผมเข้าใจว่าทุกคนมีราคาที่ต้องจ่าย
ไม่กลัวมัน
จงสู้ในทางที่ท่านสู้ได้วันนี้ผมก็ยังสู้ในทางที่ผมทำได้
ใช่
แต่จงอย่าหยุดสู้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดสู้หมายความว่า เผด็จการ ชนชั้นนำนายทุนสามาน มันชนะครับ
ใช่อย่ายอมมันเด็ดขาด
เราจะยอมให้มันชนะเราอีกรอบไหม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมโห่หน่อยเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณเสียงที่โห่ร้องขึ้นมาบนนี้ ทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ ก่อนที่ผมจะ จบการปราศัย ผมอยากจะขอฝากบทกลบทกลหนึ่ง กลบทนี้ผู้แต่งคือ ไม้หนึ่ง กอกุลที กวีราษฎร คุณไม้หนึ่งกอคุณทีกวีราษฎรเคยกล่าวถึงบทกลอนนี้ ไว้ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ หอประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปัจจุบันนี้ คุณไม้หนึ่งกอคุณที เสียชีวิตแล้วครับ เขาถูกลอบยิง กลางกรุงเทพมหานครภายหลังการรัฐประหาร ทุกวันนี้ก็ยังตามจับไม่ได้ครับว่าใครเป็นคนลอบสังหารกวีราษฎร
เหี้ยสั่งฆ่าหาสั่งยิง
แต่ถามว่าพวกเรารู้ไหมครับว่าใครทำ
รู้เลยนะ เหี้ยสั่งฆ่าเหี้ยสั่งยิง
เหี้ยมันสั่งฆ่า
ประเทศนี้มีคนตายภายใต้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาตรานี้ผู้แทนไหนใครรับรอง คนนั้นทำประชาชนเสียชีวิต มาตรานี้ผู้แทนไหนใครรับรอง คนนั้นทำประชาชนเสียชีวิต ประเทศนี้มีแต่เหยื่ออธรรม เหมือนมดแดงถูกเหยียบย่ำบดขยี้ ไม่หลอมรวม แรงที่มดทั้งหมดมี แล้วจะล้มช้างอัปรีได้ยังไง แล้วจะล้มช้างอัปรีได้ยังไงขอบคุณครับ